มึงมันคนเลว มึงทำร้ายจิตใจกู กูเกลียดมึง มึงมันคนทรยศ ชั่วแบบนี้ที่ไหนสั่งสอน ชั่วบริสุทธิ์ไม่มีอะไรดี เฮ้ย คนชั่ว มึงเข้ามาอยู่ในห้องกูได้ยังไง
ไอตัวแสบ นี่สห้องกูเละเลยนะ
มึงออกไปเลย ห้องกูไม่ต้อนรับคนหลายใจอย่างมึง
มึงจะตะโกนให้คนทั้งตึกรู้เลยใช่ไหม ว่าผัวเมียทะเลาะกัน
ใคร ใครเป็นผัวเมียกับมึง กูบอกแล้วไงว่ากูเลิก มันจบแล้ว ลาก่อนอัยเรศ หน้ามึงแล้วลมเสีย
กูไม่เลิก
มึงจะทำอะไร
กูก็จะปั้มไปอธิบายไปไง ฟังกูนะ ผู้หญิงที่มึงเห็นน่ะ ชื่อจอม เป็นน้องสาวกู
มึงไม่เคยบอกว่ามึงมีน้องสาว มึงอย่ามาโกหก
คนละพ่อ กูก็เคยบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่ากูไม่มีแม่ เขาทิ้งกูไป กูเลยไม่อยากพูดถึงเขาเท่าไหร่ แต่มึงเชื่อกูเถอะ แล้วก็เลิกคิดได้เลยว่าจะเลิกกูอ่ะ เพราะยังไงกูก็ไม่เลิก
เออ กูเชื่อแล้ว กูเชื่อคนง่าย แต่ มึงช่วยปล่อยหน่อยได้ไหม กอดแน่นจนกูจะหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
ไม่ ก็บอกมึงแล้วใช่ไหม ว่ากูจะปั้มมึงตรงนี้
กูเพิ่งเสียใจเพราะว่ามึงนอกใจ มึงก็ต้องง้อกูก่อนดิ
ตอนแรกอะ กูว่าจะง้อ ถ้ามึงเก็บกระเป๋าออกมาเฉยๆ ไม่ใช่มาพังห้องกูซะยับเยินแบบเนี้ย
ก็นึกว่าถูกมึงนอกใจไง แต่กูเชื่อใจมึง ถึงมึงจะไม่เคยแนะนำครอบครัวฝั่งแม่ให้กูรู้จักก็เถอะ
เขาไม่ใช่ครอบครัวกู ครอบครัวกูอยู่ที่น่าน พร้อมพามึงไปเสมอ แล้วก็พร้อมบอกทุกคน ว่ากู รักมึง โทษทีนะ กูคิดว่าตอนแรกอะที่จะบอกรักมึง กูอยากให้โรแมนติกกว่านี้ แต่เมื่อกี้กูเพิ่งบอกมึงไป เพราะงั้น กูรักมึง กูรักมึง กูรักมึง
เออ พอแล้ว มึงเก็บไว้บอกวันอื่นบ้างก็ได้
กูรักมึง